กราบสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องดวงดี Channel เพื่อเป็นธรรมทานและเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เรารวบรวมคาถาชนะมาร บทสวดไล่มาร สวดได้ทุกวัน ให้แคล้วคลาดชนะศัตรูทั้งปวง อยากแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต้องสวดบทสวดและคาถาชนะมารที่จะช่วยให้เอาชนะคู่แข่งและศัตรูทั้งปวงตามความเชื่อเพื่อเสริมความสบายใจให้กับตัวเองก่อนออกจากบ้านสำหรับใครที่กำลังเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆในช่วงนี้การสวดมนต์หรือคาถาไล่มารก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆได้มากขึ้น เพราะในสมัยก่อนก็มีการใช้คาถาพระพุทธเจ้าชนะมารก่อนออกรบเป็นประจำ นอกจากนี้ยังมีการท่องคาถาศัตรูหมู่มารและบทสวดไล่มารอื่นๆ เพื่อช่วยให้มีชัยชนะและสู้รบได้สำเร็จอีกด้วย วันนี้เราจึงได้รวบรวมบทสวดชนะมารมาฝากท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หากใครที่อยากจะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายชนะคู่แข่งและศัตรูทั้งปวงตามความเชื่อเพื่อเสริมความสบายใจให้กับตัวเองก่อนออกจากบ้านก็ให้ท่องบทสวดตามกันได้เลย คาถาชนะมารปัญจมารีเริ่มต้นกันด้วยคาถาชนะมารปัญจมารีซึ่งเป็นคาถาปราบมารจากพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตใช้สวดเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากอุบัติเหตุในบ้านอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือแม้แต่อันตรายที่อาจจะเกิดได้จากคนจากสัตว์หรือสิ่งของต่างๆก็สามารถสวดบทนี้ได้เช่นกันบทสวดปัญจมาลีชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธัมมจักกังปะวัตตะยิเอเตนะสัจจะวัชเชนะโหตุเมชะยะมังคะลังใช้บทสวดคาถาชนะมารปัจจมาลีสวดเป็นประจำทุกวันเพื่อป้องกันอันตรายทั้งปวง คาถาชนะศัตรู สำหรับคาถาไล่มารบทนี้ หากสวดเป็นประจำทุกวัน จะทำให้ศัตรูเจ้ากรรมนายเวรหรือหมู่มารต่างๆ ที่คิดร้ายต่อเราพ่ายแพ้ไปจนหมดสิ้น หากช่วงไหนที่เจออุปสรรคเยอะ ก็สามารถใช้บทสวดนี้เพื่อช่วยให้ศัตรูที่คิดร้ายกับเราพ่ายแพ้ไปจนหมดสิ้นได้ แม้จะใช้เวลาในการสวดสักหน่อย เพราะต้องสวดหลายจบและต้องกรวดน้ำไปด้วย แต่รับรองว่าถ้าสวดเป็นประจำทุกวัน ศัตรูหรือเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ ที่คิดร้ายกับเราจะทำอะไรไม่ได้แน่นอน บทสวด อัตตาหะเสชิตัง เสยโย ยาจายัง อิตตาปะชา อัตตะทันตัสสะ โปสัสสะ นิจจัง สัจยะตะจาริโน เนวะ เทโว นะ คันทัพโพ นะมาโล สห พมมุนา ชิตัง อปะชิตัง กะอิลา ตถารูปัจฉะ ชันตุโน สวดคาถาชนะศัตรูนี้ 5 หรือ 7 จบ พร้อมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรศัตรูหมู่มารต่างๆ คาถาข่มศัตรู สำหรับใครที่จะต้องเดินทางไปพบศัตรู หรือต้องไปเจอกับการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเรียน การสอบเข้าต่างๆ ก็สามารถสวดคาถาข่มศัตรู เพื่อให้ศัตรูเกรงกลัวต่างๆ และเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองได้ด้วยเช่นกัน อีกทั้งบทสวดยังสั้นมาก เพียงแค่ 3 บรรทัด สวดซ้ำเพียงแค่ไม่กี่รอบ ก็สามารถออกจากบ้านได้อย่างมั่นใจแล้ว ค่ะ บทสวด คัตโต โพธิสัตโต ราชสิงโห วะมะหิทิโก อะระหัง ตะมัตถัง ปะกาเสนโต ราชสิงโห สัทธาอาหะ นะโมพุทธายะ นะมามิสุขะตังชินัง สวดคาถาข่มศัตรู 3 จบ และกระทืบเท้าดังๆ 1 ครั้งก่อนออกจากบ้าน คาถาชนะมาร สำหรับบทสวดนี้ หากสวดเป็นประจำทุกวัน จะทำให้ศัตรู เจ้ากรรมนายเวร หรือหมู่มารต่างๆ ที่คิดร้ายต่อเราพ่ายแพ้ไปจนหมดสิ้น หากช่วงไหนที่เจออุปสรรคเยอะ ก็สามารถใช้บทสวดนี้ เพื่อช่วยให้ศัตรูที่คิดร้ายกับเราพ่ายแพ้ไปจนหมดสิ้นได้ แม้จะใช้เวลาในการสวดสักหน่อย เพราะต้องสวดหลายจบและต้องกรวดน้ำไปด้วย แต่รับรองได้ว่าสวดเป็นประจำทุกวัน ศัตรูหรือเจ้ากรรมนายเวรต่างๆที่คิดร้ายกับเราทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน บทสวด นะโมพุทธายะ โมคคัลลานันจะมหาเถโร อิทธิมันโต อานุภาเวนะ เสยยสิทธิเม ใช้สวดเพื่อให้เอาชนะจากคนไม่ดี เพื่อไม่ให้สามารถทำอันตรายเราได้ คาถารอด สำหรับบทสวดนี้หากสวดเป็นประจำทุกวัน จะทำให้ศัตรูเจ้ากรรมนายเวรหรือหมู่มารต่างๆ ที่คิดร้ายต่อเราพ่ายแพ้ไปจนหมดสิ้น หากช่วงไหนที่เจออุปสรรคเยอะแยะ ก็สามารถสวดบทนี้ จะช่วยให้คนคิดร้ายพ่ายแพ้ไปจนหมดสิ้น แม้จะใช้เวลาในการสวดสักหน่อย ต้องสวดหลายจบ และต้องกรวดน้ำไปด้วย แต่รับรองว่าถ้าสวดเป็นประจำทุกวัน ศัตรูหรือเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ ที่คิดร้ายจะทำอะไรไม่ได้แน่นอน บทสวด นะรานะระ หิตังเทวัง นะระเทเล หิปูชิตัง นะรานังกะมะปังเกหิ นะมาสุขะตังชินัง สวดคาถาชนะศัตรูนี้ 5 หรือ 7 จบ พร้อมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรศัตรูหมู่มารต่างๆ บทสวดพาหุงชนะมารแบบสั้น หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีสำหรับบทสวดพาหุง ซึ่งจะเป็นบทสวดที่ค่อนข้างยาว และใช้เวลานานพอสมควร แต่ในบทนี้เราได้นำบทสวดแบบสั้นๆ ที่สวดง่ายขึ้นกว่าเดิม เพื่อช่วยสรรเสริญเรื่องชัยชนะต่างๆ ทั้ง 8 ประการ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเป็นประจำทุกวัน บทสวด พามานาอุกะสะนะทุ ท่องนะโม3จบก่อนจะสวดบทพาหุงทุกครั้ง คาถาขับรถสำหรับใครที่ต้องขับรถบนท้องถนนบ่อยๆ ต้องท่องไว้ให้ขึ้นใจกับคาถาขับรถ ซึ่งเป็นคาถาแบบสั้นๆ สวดเพียงแค่1บรรทัดก่อนออกจากบ้านหรือขับรถ เพื่อป้องกันอันตรายต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในขณะขับรถ บทสวดเมตตัญจะสัพพะโลกัสสมิง มานะสัพภาวะเยอะปะริมานัง สวดคาถาขับรถเพื่อให้รอดพ้นจากอันตรายขณะขับรถ คาถาชนะมาร10ทิศ ปิดท้ายกันด้วยคาถาโพธิบาท หรือที่รู้จักกันในบทสวดป้องกันภัย10ทิศ เพื่อช่วยป้องกันภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้รอบตัวในทุกๆด้าน ซึ่งบทสวดนี้จะเป็นบทสวดที่ค่อนข้างยาวสักหน่อย จึงแนะนำให้สวดทุกคืนก่อนนอน นอกจากจะช่วยป้องกันอันตรายต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้ว ยังช่วยเสริมสมาธิให้มากขึ้นได้อีกด้วย บทสวดบูรพารัศมิง พระพุทธคุณัง บูรพารัศมิง พระธรรมเมตัง บูรพารัศมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคะพะยัง วิวันชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทะนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ท่อง10จบ เที่ยวต่อไปเปลี่ยนคำตัวหนาจากบูรพารัศมิงเป็นอาคะเนยรัศมิง ทักษิรัศมิง หรดีรัศมิง ปัจจิมรัศมิง พายัพรัศมิง อุดรรัศมิง อิสานรัศมิง ปฐวีรัศมิง ตามลำดับ เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ฟัง สำหรับบทสวดชนะมารที่เรารวบรวมเอามาฝากกันแบบจัดเต็ม เชื่อว่าบางบทสวดหลายคนก็น่าจะคุ้นเคยหรือเคยสวดกันมาอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละคาถาก็จะมีความพิเศษและช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ที่เฉพาะเจาะจงต่างกันออกไป ให้เลือกสวดให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ใครที่สวดแล้วได้ผลเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็อย่าลืมเอามาแชร์มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ หรือหากมีบทสวดไหนเด็ดๆ อีกก็มาบอกต่อกันได้เช่นกัน ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านเพื่อเป็นธรรมทานค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ